กูมีเรื่องจะคุยกับมึงเฮ้ย เดี๋ยวดิ
อะไรของมึง ก็กูบอกว่ากูไม่มีไง
มึงอย่ามาโกหกมึงจะไม่มีได้ไง มึงดูหน้ามึงดิ
มึงตามกูมาทำไม
ก็กูอยากรู้ไงว่ามึงเป็นอะไรอะ
กูไม่ได้เป็นอะไร
มีอะไรหรือเปล่าลูก
แม่สวัสดีครับ
ไม่มีครับแม่ แม่ไปนั่งข้างในบ้านก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวโยตามไป
งั้นเข้าไปคุยในบ้านมึงดิ
เดี๋ยว
อะไร
ไปคุยที่อื่นไม่ใช่ตรงนี้
งั้นก็ตามกูมา
โอ้ย
มึงจะหลบหน้ากูทำไมวะโย
ก็เปล่านี่กูหลบหน้ามึงตอนไหน แล้วทำไม
แล้วทำไมตอนกูจะกลับด้วยมึงถึงกลับกับพิมพ์วะ
ก็ กูเพิ่งเห็นแชทอะ
มึงโกหกเอาดีๆมึงเป็นอะไรวะโย จะได้เคลียร์
มึงจะมาสนใจกูทำไม มึงก็ไปสนใจคนที่มึงอยากสนใจดิ
ก็นี่ไงคนที่กูสนใจก็อยู่ตรงนี้ไง
มึง หมายความว่าไงวะ
คือบ้านมึงซอยมันก็ลึกเปี่ยวก็เปี่ยว ถ้าโดนฉุดไปทำไงวะ
แล้วไง กูเดินเข้าบ้านกูมาเป็นสิบสิบปีไม่เห็นจะมีเหี้ยอะไรเลย
ก็กูอยากกลับด้วยไง เผื่อเกิดอะไรขึ้น มึงจะปกป้องกูได้
มึงนี่มัน
อะไร
โอ้ย
มันทำไมกูมันทำไม
หมดคำจะพูดกับมึงจริง
กูก็หมดคำจะพูดกับมึงเหมือนกันนะ
เชี่ย มันร้องอะไรตอนนี้วะ
ไอโยถ้าท้องจะร้องดังขนาดเนี้ยนะ ไปกินข้าวกูไหม
ทำไมกูต้องไปกับมึง
แล้วทำไมมึงจะต้องไม่ไปกับกูครับ
ก็กูไม่อยากไปกับมึงอะ
มึงจะไปไม่ไปดูจากสภาพมึงเนี่ย มันน่าจะหิวมากเลยอะ
กูก็กลับไปกินข้าวที่บ้านกูก็ได้นี่
กูก็จะไปด้วย เอาไงกูให้มึงคิดดีๆนะ เอาไงมึงจะไปไม่ไป หรือมึงจะให้กูไปกินบ้านมึง กูก็ไม่ติดนะ
เออ กูไปกับมึงก็ได้ หลบ จะไปก็รีบตามมาแล้วกัน
เออให้มันพูดง่ายๆแบบนี้หน่อยดิ